มันหลดหลดบ่ถ่าไผยังว่าเวลาแม้ ผู้ใดเสียหยังก็สร้างเวลามันเลยบ่ถ่าไผ หน้าเงืดบ่ญาติโยม เวลาผ่านไป ผ่านไป ผ่านไปหลายเท่าใด ชีวิตของคนทุกคนในโลกย่อมลำบาก เวลามันผ่านไปตามธรรมชาติ แต่มันทำให้ชีวิตของคนเราตลอดทั้งสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่ในโลก เสื่อมไป เสื่อมไป แล้วก็เสื่อมไป เสื่อมไป เพราะฉะนั้นเราก็เลยเห็นสัจธรรมอันนี้ก็คือความแก่ อายุมากเพราะวันเวลามันผ่านไปมาก ก็เลยทำให้อายุ มากขึ้น แต่ชีวิตสั้นลง น้อยลงตามลำดับ อายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ชีวิตก็หมดไปสิ้นไปสูญไป ทั้งโลกเป็นอย่างนี้ จะอยู่ประเทศใดก็ตามชาติใดภาษาใด ศาสนาใดๆก็ตามทั้งโลก เหมือนกัน โลกมนุษย์นี่มันน่าคิดน่าศึกษา แต่ละคนแต่ละคนดูแล้วก็มีแต่ความอิ่มใจว่าเกิดเป็นมนุษย์ ทุกชีวิต เมื่อมาสู่โลกมนุษย์แล้วก็ปลื้มใจดีใจอิ่มใจ แต่สิ่งที่มนุษย์โลก ได้ข้อคิด ผู้มีความเข้าใจในชีวิต จะได้ข้อคิด ได้ธรรมะ ชโลมจิตชโลมใจ เมื่อธรรมะชโลมจิตชโลมใจ ชีวิตของผู้ใดใครก็ตามทั้งโลก แม้ร่างกายมันจะแก่ ผมงอกตาฝ้าฟางบอดหูหนวกตึง ร่างกายสะพรั่งพร้อมไปด้วยเส้นและเอ็นก็ตาม แม้ร่างกายนี้มันจะทรุดโทรมไปตามกาลตามเวลาของมันก็ตาม ผู้มีธรรมะชโลมจิตชโลมใจนั้น ย่อมไม่หวั่นไหวเลย ไม่หวั่นไหวเลย คือรู้ความจริง เรียกว่ามันเป็นธรรมดา ความทุกข์ก็เลยไม่ครอบงำจิต สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงไว้ เราทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคนรู้อยู่ว่าทุกชีวิตไม่เกินร้อยปี เกินบ้างก็ไม่มาก ส่วนมากไม่ถึงร้อยปี ก็ต้องกลับ จะกลับไปไหน ขึ้นอยู่ที่จิต ขึ้นอยู่ที่จิต แต่จิตนั้น ถ้าธรรมชาติของจิตจริงๆไม่มีอะไรเกิดร่วม ผ่องใสบริสุทธิ์ สงบอยู่อย่างนั้น แต่ว่าจิตของชาวโลก มันมีเจตสิกเกิดร่วม เจตสิกเกิดร่วมอยู่สองประการ หนึ่งเจตสิกอันเป็นบุญเรียกว่ากุศลธรรม สองเจตสิกอันเป็นบาปเรียกว่าอกุศลธรรม เกิดอยู่กับจิต ในขณะใดที่อกุศลธรรมเจตสิก เกิดร่วมกับจิต กุศลธรรมออกจากจิต จิตของบุคคลนั้นก็เศร้าหมองขุ่นมัวด่างพร้อย ก็ทำให้ร่างกายนะ เครียดไปด้วย หน้าบูดหน้าบึ้งหน้าตึงหน้างอไปตามลำดับ แล้วก็เกิดการทะเลาะวิวาทกัน ต่อต่อไป พูดจาก็ไม่ไพเราะสนอโสด เพราะ อกุศลธรรมคือบาปเกิดร่วมกับพระราชาจิตรราช แต่ในคราใด กุศลธรรม คือบุญ เกิดร่วมกับพญาจิตรราช พระราชาจิตรราชก็ผ่องใสเพราะบุญเกิดร่วม เมื่อเกิดร่วมเวลาใดก็ตามถ้าเราดูคนทั้งโลก ดูใบหน้าก็เอิบอิ่มยิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาไพเราะสนอโสด เย็น เย็น ยืนอยู่ก็เย็นนั่งอยู่ก็เย็นนอนอยู่ก็เย็นทำการทำงานอยู่ก็เย็น เย็น เย็นไปตามลำดับดีไปตามลำดับ ถ้าเวลาใดอกุศลและเจตสิกคือบาปมันมีกำลังมากเกิดร่วมกับจิตพระราชาจิตรราช พระราชาจิตรราชก็เศร้าหมองอีก คนก็เลยเครียดพูดไม่เพราะด่ากันแหลก ที่เราเห็นกันชาวโลกบางคนเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้า พระองค์จึงทรงแสดงไว้ ให้เราทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคน ดูแลพระราชาจิตรราช ฝึกฝนอบรมพระราชาจิตรราช ให้พระองค์มีปัญญา เมื่อพระองค์มีปัญญา อำมาตย์ฝ่ายบาป เข้ามา พระองค์จะจัดการ ออกไปเดี๋ยวนี้ จัดการไล่ออกไปเลยกูไม่คบมึง พระราชาจิตรราชมีปัญญา ก็เลยไม่ได้ มีอกุศลเข้าเฝ้า พระองค์ก็แช่มชื่นเบิกบานอยู่กับอมาตย์ฝ่ายกุศลธรรม เย็นเรื่อยไป ถ้านานๆอมาตย์ฝ่ายบาปอกุศลเจตสิกเข้ามา พระองค์ก็จัดการอีก ถ้าผู้ใดมีชีวิตอยู่อย่างนี้จะเป็นพระก็ตามเป็นแม่ชีก็ตาม แม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ก็ตาม ญาติโยมทางโลกก็ตาม ชีวิตของบุคคลนั้นย่อมอยู่ด้วยความผาสุก ไม่เป็นทุกข์อะไรทางโลก แม้โลกมันจะหมุนไปในทางใดก็ตามแต่จิตสงบเย็นอยู่ เพราะฉะนั้นการให้ทานก็ดี ปรารถนาพระนิพพาน รักษาศีลก็ปรารถนาพระนิพพาน อย่างญาติโยมทั้งหลายถวายสังฆทาน พระมหาพงษ์พันธ์นำกล่าว นิพพานะปัจจโยโหตุ สมาทานศีลจบญาติโยมก็นิพพานะปัจจโยโหตุน้อมจิตไปสู่พระนิพพานคือความพ้นทุกข์ โลกมนุษย์ของเราผู้ใดใครก็ตามมาแล้วนะถ้าเข้าใจดังที่หลวงตาพูดให้ฟังนี้สั้นๆนี่นะ ชีวิตของบุคคลนั้นแม้มันจะแก่เจ็บป่วยแล้วก็ตาย แต่ประโยชน์มากมายมหาศาล สร้างบุญสร้างกุศลสร้างประโยชน์สมควรแล้วประโยชน์ตนก็ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท และประโยชน์ผู้อื่นก็ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทจากไปก็ไปดีไปดี ถ้าย้อนกลับมาสู่โลกมนุษย์อีก โลกมนุษย์จะเป็นสมบัติในโลกมนุษย์หรือจะเป็นบุคคลในโลกมนุษย์ก็ตาม ยินดีต้อนรับบุคคลผู้มีบุญมีกุศลเพราะมาทำประโยชน์ไว้แก่โลกนั้น ไม่ลำบากอะไร และในที่สุดมีโอกาสได้เจริญภาวนา เจริญวิปัสสนาภาวนา เจริญสมถะก็เป็นเหตุให้เกิดสมาธิเกิดฌาน เจริญวิปัสสนาภาวนาก็สามารถ บรรลุ มรรคผลพระนิพพาน อันนี้คือโลกมนุษย์ของเราเป็นอย่างนั้น ถ้าผู้ใดใครก็ตามมาสู่โลกมนุษย์ ไม่ ประพฤติปฏิบัติ ไม่สร้างสมอารมณ์คุณงามความดี แถมยังทำบาป บาปก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นบุญก็น้อยลงน้อยลง เวลาใกล้จะตายบาปก็ครอบงำจิตตายเพราะจิตดวงที่มีโทสะก็ลงนรก ใช้กรรมในนรกเกิดตายเกิดตาย ถ้าบาปนั้น มันเต็มไปด้วยโลภะ ตายเพราะจิตดวงนั้นก็ไปเกิดเป็นเปรตอสุรกาย ใช้กรรมในเปรตอสุรกายนั้น ถ้าบาปนั้นมันเป็นโมหะ ชีวิตของบุคคลนั้นเมื่อตาย ก็ไปใช้กรรมในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน จนกว่าจะใช้กรรมนั้นหมด ที่กักขังของสัตว์โลก ก็คือนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเหมือนกันกับในประเทศต่างๆมีเรือนจำ ทำผิดกฎหมายบ้านเมือง เมื่อโทสานุโทษเป็นอย่างไร ศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิตหรือแปดสิบปีเจ็ดสิบปีหกสิบปีเป็นต้น ไม่ไว้หน้าใคร วัฏฏะสงสารของพวกเราทั้งหลายก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราให้ทาน รักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา เป็นสิ่งจำเป็น จำเป็นญาติโยมทั้งหลาย เมื่อเราท่านทั้งหลายทำบุญทำกุศลไว้สมบูรณ์บริบูรณ์ จิตของเราก็ผ่องใสแช่มชื่นเบิกบาน เมื่อวาระสุดท้ายของชีวิต บุญสมบูรณ์สมบูรณ์อยู่ในจิตในใจด้วยการให้ทานรักษาศีล จิตใจสมบูรณ์ด้วยบุญอย่างนี้จากโลกมนุษย์ไปก็ไปดีไปดี ไปสวรรค์ ด้วยทานด้วยศีลเสวยบุญในสวรรค์หกชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งตามกำลังแห่งบุญ ถ้าผู้ใดเจริญสมาธิ สำเร็จฌานจากโลกมนุษย์ก็ไปเกิดในพรหมโลก ถ้าผู้ใดละบาปละบุญหมดสิ้น บาปก็ละหมดสิ้น บุญก็ละหมดสิ้น จิตไม่มีบุญไม่มีบาป เป็นจิตที่ผ่องใสบริสุทธิ์สงบอยู่ จากมนุษย์ไปไหนนิพพาน ถ้าผู้ใดเข้าถึงนิพพานแล้วจะไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดในมนุษย์ภพสงสารอีกต่อไป สงบเย็นอยู่อย่างนั้นตลอดไป อันนี้คือสมเด็จพ่อแสดงไว้ เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายให้ทานรักษาศีลเป็นต้น บำรุงบิดามารดาสงเคราะห์บุตรปัญญาญาติพี่น้อง เป็นที่สุด เป็นต้น ปรารถนาพระนิพพาน จึงจะ ไม่เวียนว่ายตายเกิดในมนุษย์ภพสงสารอีกต่อไปหลวงตาอนุโมทนามาเนาะ <coughs> ก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลา <coughs> ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี้ก็ดีไม่ได้มาก็ดีเราเป็นบุคคลผู้มีบุญ ได้มีโอกาสมาเกิดในโลกมนุษย์ จิตใจยังโน้มไปสู่บุญสู่กุศลมีการให้ทานรักษาศีล ฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรมเป็นต้นหลับตาลงสักนิดสำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิน้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้ว จิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้วแล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าพระบรมราชชนนีพันปีหลวงน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีราชกุลพระสินีนาถพิราชกัญญาณี ตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลกอุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตามนึกเห็นใบหน้าของพ่อนึกเห็นใบหน้าของแม่แววตาท่านทั้งสอง เมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลาน ครูประชาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรเป็นต้น แล้วก็อุทิศบุญกุศล ให้แก่บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้รับทราบและขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี้ก็ดีไม่ได้มาก็ดี ทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลก ขอจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็นเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรมขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพรันสำเร็จจงพรันสำเร็จจงพรันสำเร็จ และในที่สุดขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกรูปทุกท่านทุกคน เทอญ กรวดน้ำรับพรเด้อเย็นเย็น ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโส ยถา วิวัจจันโตสัมปะโร เวนัสตุมาเต ภวัตวันตา โย สุเก เต คายุโกภวะ ภิวั เลสเนจังวุตาปัญจายโน จัน โรธรรม วัฏันเต อายุ